หญิงสาวสะดุ้งลืมตาตื่นขึ้น เนื่องจากหูแว่วได้ยินเสียงหมาหอนมาแต่ไกล และเสียงนั้นใกล้เข้ามาทุกที เธอกวาดสายตามองไปที่ถนนลาดยาง พบว่าเริ่มมีหมอกลงมาหนาแน่นขึ้น แล้วจู่ๆเสียงหมาที่หอนกันระงมก็เงียบลง บางตัวร้องเหมือนมันกลัวอะไรบางอย่าง แล้วเริ่มถอยออกไปทางหลังศาลา พลันตาของเธอก็ต้องเบิกโพรงเมื่อเห็นเงาของชายชราผู้หนึ่ง ดูจากหน้าตาและท่าทาง อายุน่าจะ 90 เห็นจะได้ เขาหลังค่อม ผมขาว ผิวหนังเหี่ยวย่น ซูบผอมเหลือแต่หนังติดกระดูก ดวงตาสีแดงกล่ำในปากคาบบุหรี่แบบโบราณกำลังเดินเข้ามาใกล้ศาลา ตรงที่เธอและแฟนนอนหลับอยู่ เธอรีบปลุกแฟนหนุ่มให้ลุกขึ้น
แล้วทั้งคู่ก็ต้องตาเบิกโพรงอ้าปากค้าง เมื่อชายชราแสยะยิ้ม จนเห็นฟันอันแหลมคม และดวงตาที่แดงกลั่งของเขา ชายชราเดินเข้ามาใกล้พวกเขาอย่างช้าๆ แล้วจู่ๆร่างนั้นก็กลายเป็นลูกไฟดวงโต ลอยผ่านหน้าคนทั้งคู่ไป แล้วหมาก็เริ่มส่งเสียงเห่าหอนรับกันดังระงมไปทั่วอีกครับ
เมื่อตั้งสติได้ ทั้งคู่ก็รีบขับรถออกจากศาลาไปอย่างรวดเร็ว และไม่หันกลับมามองอีกเลย ศาลาร้างแห่งนี้ก็ยังมีคนหลงทางและแวะพักกลายเป็นตำนานผีโพง เล่าสืบต่อกันมาอีกหลายรุ่น